โอ้นี่
ว่าปลูกได้ยังไง
แค่ง่ายๆพอ อืมที่ล่างขึ้นบนยอดเขา
ประมาณห้าร้อยเมตร
โอ
ห้าร้อยเม้ตรครับ
บนประมาณห้าร้อยเมตร
ทางขึ้นก็จะลำบากหน่อยนะ
ถ้าถ้าเดินขึ้นมันมันกี่ประมาณกี่นาทีอะ
ทางชัน ไม่เกินไม่เกินเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ยเดินมามาสับไผ่แล้ว
ใช่ครับ
ทางมันชันไหมหรือทางลาดอย่างเงี้ย
สลับกัน
ฮะ
สลับกันครับ
สลับกัน
เป็นแนวระนาบเดียวกันเลย
เหรอ
ใช่ครับ
บางบางจุดก็เป็นกองเลย
โอ้
แต่เป็นหินนะไม่ใช่กองแบบเป็นห้อยนะเป็นหินนะเป็นแบบ
อืม
มันอยู่บนในหินหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือมันเกาะกันในหินหมดเลยครับ
แต่ถ้าอย่างในหินเราต้อง
เหรอ
ใช่
เคาะ
พวกข้างล่างนี้ไม่เจอใช่ไหมเนี่ยไม่มีอะ
หนึ่ง นาทีสี่สิบสามวินาที
บ่ายนี้จะล่มเลยนะ
อืม ตั้งเกิดเลยนะ บุกรุ่นสำรวจเลยเนี่ย โอ้โห
เนี่ยลองลองดูดิ
อันนี้ก็ อ่ะ พร้อมยัง
โหดโหด
อันนี้โหดเหรอ
โหดเลยอ่ะ
อ๋อ ขึ้นไปโหดบนนู้นเนี่ย
เนี่ย ปลายล่างเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
เหรอ ตอนนี้ก็ปีนหน้าผาขึ้นไปเนาะ เอาละ ชีวิตที่ต้องท้าทาย ครับ ต้องปีนหน้าผาขึ้นไปครับ เฮ้ย ขึ้นไปยอดนั้นก็ถึงเลยเหรอ
เนี่ยบางนี้ดีกว่า
ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย นู่น ยอดนู่นนะ ว้า
โอ้ ไฟมาตามเนี่ย เดือนนี้แล้วก็แล้วก็ไฟเราก็คงเดินมาไม่ได้หรอก
เหรอ ตอนนี้เราเจอก้อนแรกแล้ว นะครับ เนี่ย เห็นชัดๆเลย อย่างน้อยต้องเป็นล้านปีครับ
โอ้โหแต่อันนี้มันเป็นทางก้อนเลยอะ
จ้ะ เอาไว้
ไม่มีอย่างเงี้ยหินแกรนิต
อืม ไม่ใช่ อืม
เนี่ยที่มันหัก
หินเหรอ
ใช่ เนี่ย
เนี่ยครับเป็นลานใหญ่เลยครับตรงเนี้ย นะ ครับหินทั้งนั้นเอ่อเป็นเป็นหอยนะครับหอยเล็กๆนะครับเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนใหญ่ๆเลย นะครับ เลยครับเนี่ย โอ้โห ตลอด แนวเลยเห็นไหมครับ เดินมาก็เจอเดินมาก็เจอ ครับ ใครขึ้นมา
สองคนนั่นแหละ
เอาแล้วลง อ๋อ วันนี้ทีมงานสามท่านนี้นะครับเป็นท่านแรกที่ขึ้นมาเจอนะครับอ่าหอยโบราณนะครับล้านปีนะครับตอนนี้ก็กำลังสำรวจดูว่า
ขุดตรงไหนก็เจอเลยนะ
เออ
โอ้
มันเป็นชั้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 นเลยนะ
เออ ไม่น่าเชื่อเลยอะ
มันมันอยู่ในหินเลยเหรอครับ
ติดหินเลยครับ
เหรอ
หินเกาะแบบ
ตรงตรงนี้มันกว้างแค่ไหนอะที่เราเจอเนี่ย บริเวณแถบเนี้ยหมดเลยเหรอ
หมดหมดหมดเลยทั้งแถบน่าจะเป็นไร่เนาะ
หมดเลยทั้งแถบเลย
เหรอ
เป็นไร่เป็นไร่แน่นอน
เป็นไร่เลยแหละ
โอ้โห
ทั้งเขาอะ
นี่บนยอดเขาเลยนะ
บนยอดเลย
นี่ใครนึกว่าอยู่ข้างล่างนี่มันยอดเขาเขาสูงเลยนะ
ใช่ เออ ตอนนั้นเรามาทำไมอะครับ
มา
มาดูเรื่องไฟป่าเนี่ยครับ
ครับอ๋อก็มาเจอ
ใช่แล้วก็
ทีแรกเรามาเจอเราก็แปลกใจเหรอ
ก็ว่าตัวอะไร
เออเหรอ
ว่าหอยอะไรมันมาอยู่ข้างบนนี้
เออ โอ้โหเยอะมากอะ จับกันเป็นก้อนใหญ่เลย
โอ้โหก้อนใหญ่เลย
อืม อืม
ใหญ่ฝั่งฝั่งนี้ตัวใหญ่นี่
เหรอ มีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
มีมีตัวใหญ่
ขาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยนี่
นี่เจอตัวใหญ่อีกแล้ว <laughs> มันมันเป็นลักษณะอะไรครับเป็นหอยหรือเป็น
เป็นฝาหอยฮะ
เป็นหอยเป็นเปลือกหอย
อะไร
เปลือก อันอันนี้ไม่ใช่ อันนี้หอย
อ่า
อันนี้หอย อันนี้หอยธรรมดา
อืม
มีเพียบเลย
โอ้โห
นู้นก็มีนี่ก็มี มีหมดเลย
ชี้ให้ดูลักษณะ โอ้โหก้อนใหญ่เนอะ อันนี้คือคือก้อนใหญ่เลย
ใช่เป็นก้อนใหญ่เป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ
ครับ
นี่เป็น
อืม
แต่มันมีแบบหลายหลายหลาย หลายชนิดนะนะ
ครับ
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีครับ ที่เจอบางทีก็เป็นหอยแครงก็มีครับ
ครับ
นี่หอยปุ่มๆเนี่ยอันนี้มันโดนเหมือนโดนเปิดหน้ามาแล้วมัน
เออ
ไฟมันนั่นนี่ไง
ใช่ เพราะว่ามันแตก
กลาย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 เป็นหินหมดเลยเนาะ
พี่ดูหินเหมือนมันเป็นชั้นอยู่เห็นไหม
ใช่มันเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
เออมันเป็นชั้นชั้นอยู่อะเห็นยัง
นะ
มัน
ใช่
นี่ก็เป็นชั้นนี่ก็เป็นชั้นใช่ไหม
เหมือน ใช่
เนี่ย
ใครมาสร้างวัดไว้หรือเปล่าวะไม่ใช่นะเพราะมันทั่วไปหมดอะ
ว่าหมดเลย
ดูดูดิ
ดูง่ายๆอะ
นี่
เออ
มันก้อน
นี่กลายเป็นหินหมดเลย
เออ โอ้โห
อืมอันนี้สวยอะ
นี่ไง ครับ ที่ตัวใหญ่
นี่ก็มีนี่ก็มี
ครับ
มีทั่ว
นะ
อันนู้นอันนู้นเป็นแบบ
ครับ
ปะการังเลยนั่นน่ะ สวยอันนู้นนะ
ใช่
อันนู้นทั้งทั้งก้อนเลยอ่ะ <laughs> ก่อนมันอยู่ในทะเลเปล่าแล้วมันดัน
ผมชักสงสัยก้อนนี้ว่ะ ใช่ไหมเออ
โอ้ ใช่หมดเลย
อืม เป็นหอยหมดเลย
หมดเลยนี่ผมปุ่มผมปุ่มหมดเลย
เออ ใช่ ไอ
สุสานมาเลย
ค่ะใช่
ถ้าเป็นอย่างสุสานหอยนี่มันเป็นแบบนี้เหมือนกันป่ะพี่
ก็เป็นในชั้นๆอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นอยู่ทะเลเลย
อืม
นี่ไม่ทะเลนี่บนเขาอะเด็ก
มันเป็นหอยตัวเล็กๆอันนี้นะ
ใช่ครับ
ยอดเขา
เนี่ยเหมือนยอดเลยถึงยอดเลยนะ
ครับ
สุดยอดยอดสุดจริงๆ
อืม
ใครอยากมาปีนบ้างต้นงิ้วเนี่ยโอ้โหต้นงิ้ว นะครับอยู่ที่โคนต้นงิ้ว นี่มันแดนอะไร แดนต้นงิ้วเนี่ย เป็นหอยแครงเนาะ
แข็ง ลายมันแบบละเอียดยิบเลยครับ
ใช่ครับมันโบราณอะ
ใช่
หมดเลยนะเนี่ย ที่ว่าเดินลงไปหน่อยไป
ไป
ตอนไหนจะเอาไปนะ
ก้อนแดง
เดี๋ยวลืมเอาไปยัง
ยัง
เดี๋ยวลืม
เออ ไอ้ที่แตกก้อนนั้นมีไหม อืม หอย
มีถ้ำไหมไม่มีในนั้นไม่มีถ้ำ
ตอนนี้ก็ ประมาณไร่กว่าๆที่เจอ เนี่ยหินทั้งนั้นเห็นนะครับ อันใหญ่
เนี่ยอันนี้ก็สวยพี่
เหรอโอ้โห
นี่นี่นี่ก็ชัด เจอตัวใหญ่ๆแบบไหนตรงนี้นะ
นี่
อันนี้นะ
เป็นทางก้อน
โอ้โหใหญ่เลย
ตัวใหญ่ มันชัดลายชัดเลย
ชัดเลย
ไม่อยู่ดีนะเสียเลย ตัว
ตอนนั้นเราขึ้นมาทำอะไรครับที่นี่
เราขึ้นมาดูพวกไฟป่ากันนะครับ
ครับ
ไฟป่ามันโดนจุดขึ้นมาจากตีนเขาขึ้นมาด้านบนครับจะเข้าไปที่สำนักสงฆ์เราขึ้นมาดูครับ
ครับ ครับ แล้วเรามาเจอ หินพวกนี้ เราสังเกตไงทีแรก
สังเกตไม่รู้เราเดินมาเจออ่ะมันเป็นหอยอะไรไม่รู้
ครับ
ว่าบนเขาไม่น่าจะมีหอยแบบนี้ครับ
ครับ
ครับผม
มันอยู่เกาะกันในหินเป็นกลุ่มๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เยอะไหมครับที่ที่เราเดินสำรวจ
เยอะครับเยอะครับ
สักประมาณ
เป็นไร่ครับ
เป็นไร่เลยเหรอ
น่าจะเป็นไร่
เป็นไร่ครับ
มันเป็นก้อนขนาดนี้หมดเลย
ใช่ครับ
เหรอครับ
ครับผม
เออ เคยเคยเห็นที่อื่นที่อื่นไหมฮะ
ยังไม่เคยครับ
อืม
แล้วเราได้มีการศึกษาทางประวัติศาสตร์ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ยังครับ
เหรอ
นี่เพิ่งเห็นที่แรกครับ
ครับ
ครับผม
แล้วตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราขึ้นมาเนี่ยความสูงมันเท่าไหร่ครับตรงนี้
สองร้อย
จาก สองร้อยกว่าเมตรใช่ป่ะ
ใช่สองร้อยสี่สิบ
ครับผม
เนาะ
สองร้อยสี่สิบเมตรที่วัดขึ้นมาครับ
ที่วัดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
สองร้อย
ตรงนี้ก็เป็นยอดเขาเลยครับครับผม
ครับ แปลกใจไหมว่ามาเจอแบบเนี้ย
แปลกใจมากครับ
ครับ
ว่าข้างบนมันมีพวกหอยบางนี้ยังไงแต่ดูน่าจะเป็นหอยทะเลครับ
อืม มันเป็นตัวเล็กๆเราเคยเห็นไหมว่าเมื่อหอยสมัยนี้มันมันดูลายมันใหญ่แต่นี่มันเล็กมาก
ใช่ใช่ ใช่มันมันถี่มันถี่แล้วเราไม่เคยเห็นเลยครับแบบนี้
ครับ อืม โอ้โหนี่มาเจอกันครั้งแรกครั้งแรกคือทีมแรกเลยมาเห็น
ทีมแรกเลยครับ
ทีมแรกเลย
เออ ก่อนหน้านี้เคยได้ยินคำบอกเล่าอะไรไหมว่าที่นี่
เพิ่งจะขึ้นมา ไม่มีครับไม่มีไม่มีบอกเลยครับ
ไม่มีประวัติเลย ไม่มีใครเล่าเลย
ครับอ๋อ โอเคอันนี้ที่ที่เห็นนี่ก็คือก้อนใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่ก้อนก้อนใหญ่ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แปลกมากเลย
มันยกได้
ตรงนี้สวย
อ่ะไปต่อเรา
ก็ไม่มีปลาสักตัว
อืมอยากจะได้ปลาหรือว่าต้นไม้ทะเล
ต้องให้เขามากระเทาะเอา
มันมีแหละแต่มันหาไม่เจอ
เอาควันนี้ใส่ก็โอ้โห กว่าจะแตก
ไหนไหนไหนลองชี้ดินั่นอันไหน
นั่นชี้เลย
นั่นน่ะ
จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุ
อันนี้คือตัวหอยใช่ไหม
ใช่ตัวหอยเนี่ยตัวหอยหมดเลย
ครับอืมอันนี้เป็นหน้าผานะครับเนี่ยหินก้อนใหญ่เห็นไหมครับเดินขึ้นนู่นครับ <laughs> ข้างบนนั่นก็มีนะ
มีหมดเลย
เออนั่นน่ะ
มีหมดแหละ
โอ้ เนี่ยมันโอ้โหหินก้อนใหญ่มันมีอ่ะ ตาย ไม่ธรรมดาแล้ว ที่นี่เมืองทะเลแน่ๆในอดีต เออ หลายร้อยล้านปีอะ เดี๋ยวนะ
นี่ก็มีมีหมดเลย
เนี่ยนะ
ทางหาเนี่ยหมดเลย
เออ เนี่ยนะเป็นหอย หน้าผา
นี่ก็เต็มไปหมดเลย
อืม
นี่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 มีตัว
ได้ไหม ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยบนหน้าผา อ่ะ ไหน อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่ครับตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
อืม ตัวนี้เท่าหอยแครงใหญ่นะ
ใหญ่
โอ้ แหล่งนะจ๊ะ นี่มัน มันเป็นฝามันนะ
ฝาฝาคู่
ครับ อืมอยู่บนหินหมด
ไม่อะไร
นี่ก็มีนี่ก็มีมีหมดเลยบริเวณเนี้ย
มันมีทั้งแค่ ผมว่ามันมันต้องเป็นทะเลหมดเหมือนกันนะ
เป็นเป็นฝาเลยพี่
แล้วทำไมชาว
เขามาจุดไฟแล้วเขาก็หนี แล้วหาเห็ดจบแล้วไป
มันต้องหนีนี่มัน
มโนขึ้นมาอีก
ตรงชั้นหินลึกๆอะมันจะไม่มีเราเคาะดูแล้ว
ใช่
มันจะอยู่ขอบนอกๆเป็นเปลือก
แต่มันเป็นเฉพาะโซนนี้
ครับ
มันจะขึ้นมาพูดแต่เป็นสีเหลืองเลย
ฝั่งดูฝั่งนี้ง่ายกว่า
เข้าไปแล้ว
แล้วเห็นได้ตูด
นี่นะน่าท้าเทเลยนะอ๋ออ๋ออ๋อ
เออนั่นแหละเออ
แอคเลยแอคเลยนั่นน่ะจ้ะ
นี่ประมาณกี่ตัวพี่แถวนี้
โอ้โหเป็นร้อย
เป็นฝูง
เป็นทีมงานมันเลย
นี่ดอกไม้สวยนะ
ตัดข้าว เดินจริง ทำอะไร